นะคะ ตายนะอยากได้รางวัลทุกคนเลยเนี่ย เรียกรถตำรวจ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้สำหรับทุกคนด้วยนะคะ โอ้โหเต้นแบบว่าเต้นแบบไม่คิดชีวิตเลย
โอ้โห งั้นเริ่มจากคนแรกไหมคะพี่อ้อคะ
เดี๋ยวมันตรงกลาง
เอาละค่ะถ้างั้นนะคะ
เอางี้เราจะคัดนะคะเหลือ3คนที่เต้นเจ๋งสุดในวันนี้
สามคนเท่านั้นนะคะ
งั้น
นะคะแม่จะไปไหนคะ
ไปไหนอะ
ยังไม่ไปนะคะลูกคะ
น้องบอก ขอไปดมยาดมแป๊บหนึ่ง แล้วขอเสียงปรบมือเรียงลำดับถ้าใครได้รับเสียงปรบมือดังที่สุด3คนรับรางวัลไปเลยนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ งั้นเริ่มจากคนแรกของเราเลยนะคะน้องแบงค์ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
เยี่ยมมาก
ประมาณ 160 เดซิเบล
ค่ะเต็ม
นะคะ
เท่าไหร่เต็ม 3,000 เดซิเบล
เต็ม 3,000โอเคค่ะนี่คือน้องแบงค์นะคะ
คนนี้ชื่ออะไรคะ
น้องเมย์ค่ะ
น้องเมย์น้องเมย์ขยับมาข้างหน้าเอาเสียงปรบมือให้น้องเมย์หน่อยแล้ว
น้องเมย์นะคะ อยู่ที่ประมาณ80 เดซิเบลนะคะน้องเมย์ค่ะ
โอ้โห ใช้อะไรวัดคะเนี่ยพี่บริง
ส่วนตัวมากเลยนะคะ
ใช้หูวัดใช่ไหมน้องอะไรคะ
ก้ามปูค่ะ